สวัสดีครับทุกท่านนะครับแฟนๆเลาะอีสานครับวันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้สุดที่สุดถึงที่สุดแล้วครับ ผมมีเงินใส่แล้วครับพี่น้อง นะครับเป็นครั้งที่ผมเก็บมาประมาณ เกือบ3 ปีครับตัวนี้นะจะมีเงินเหรียญแล้วก็เงินแบ่งผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะ หยอดแน่บ่หยอดแน่นะครับเป็นความหวังครั้งสุดท้ายแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมเบิดแล้วเงินใส่เบิดแล้วนะครับก็เลยจำเป็นต้องแกะแล้วครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เขาบอกว่ามูทักมาบอกว่าถ้าเอาแบงค์เก็บไว้ในถังนี้นานๆน่ะ มันเป็นสนิมครับพี่น้องอยู่ข้างในนะครับมันเป็นสนิมนะฮะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นว่าเป็นดอกผมก็ย่านนะครับย่านเงินมันพังนะครับที่ทานไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะให้ช่างนะครับจากอู่ซ่อมรถฝั่งนู้นนะครับเป็นคนตัดให้เดี๋ยวเราไปดูกันครับไป
ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรนี่นะหมายถึงว่า
มา เดี๋ยวเราจะให้ช่างเนียนเป็นคนตัดนะครับ ปาดเตปาดเป็นฟ้าก็ได้ฟ้าบนก็ได้นะ
เอาออกให้ออกก่อนเลยดิ
เอาเป็นฟ้าบนก็ได้ ติดรถไหนบ้าง ตอนนี้ใกล้เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันแล้วก็ไปนับกันว่ามันจะได้สักเท่าไหร่นะครับ ผมก็ไม่รู้กันครับเพราะว่าบ่ได้เบื้องโดนแล้ว มีแต่หยอดกับหยอด โอ้มีแต่ตังเหรียญนะฮะ
ตา
โอ้มันเป็นสนิมอีหลีว่าเกียบแม่นว่าปาดคือเขาว่าครับพี่น้อง มันว่ามันเป็นสนิมนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะไปนับกันนะจ๊ะ เราจะไปนับกันนะครับ
มีแต่แบ่งพันเลยครับ สามมาปูเลยเท่เลย
โอ้เดี๋ยวให้น้องเป็นคนนับ โอเคครับขอบคุณพี่แนนครับ ไปนับกันนะครับ
นับแล้วทั้งเมื่อคืนที่เชื่อมไว้ให้
เอาละครับเดี๋ยวผมจะให้น้องเค้กเป็นคนนับกันนะ ว่าไปนับพอปูสัตว์ปูนี้มาให้แล้ว ผมจะให้น้องเค้กเป็นคนนับนะฮะ ให้เค้กเป็นคนนับนะครับเอาครับ โอ้ม่อนแตกแล้ว ม่อนแตกแล้วครับผม เดี๋ยวผมจะให้น้องเคสเป็นคนนับนะฮะ ว่ามันจะได้เท่าไหร่นะครับ มันยังไม่เต็มหรอกฮะแต่ว่านะครับเรื่องของเรื่องก็คือมีเพื่อนผมทักมาบอกว่าในถังมันเป็นสนิมนะฮะแล้วมันก็จะกินแบงค์นะครับ ผมก็เลยเฝ้าเอาออก นะครับนี่มันก็เป็นสนิมอีหลีนะครับ ผมเลยเฝ้าเอาแบงค์ออกนะครับนี่แต่ตอนนี้นี่สังเกตเบิ่งครับนี่เป็นคราบสนิมเงินนี่สีเหลืองไปเบิดเลยครับ นี่ นะครับนี่แหละผมเลยเฝ้าออกครับผม นะครับเดี๋ยวผมจะให้เค้กเป็นคนนับนะครับผม อู้ม่อนแตกแล้ว เดี๋ยวเรานับสักครู่นะครับเดี๋ยวเรามาสรุปยอดกันนะครับ เสร็จสับเรียบร้อยแล้วครับผมนะฮะ เราก็มาสรุปยอดด้วยกันนะครับ เอาจริงๆก็คือน้องยังไม่เต็มนะฮะต้องเอาน้องออกก่อนเพราะว่ามันเป็นสนิมนะฮะ สนิมขึ้นแบงค์นะครับผม <laughs> นะฮะก็สรุปยอดได้เท่าไหร่เธอ
27,075 บาท
27,075 บาทนะครับผม
27,500
27,575 บาท 27,575 บาท นะครับผมก็ ยังไม่เต็มนะฮะก็ต้องแกะน้องออกมาก่อนนะครับเพราะว่าด้วยสิ่งที่จำเป็นด้วยแหละเพราะว่าตอนนี้ไม่ได้ไปออกไปงานคอนเสิร์ตออกไปงานดนตรีเนาะนะครับก็ต้องแกะน้องออกมานะครับก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะที่รับชมนะวันนี้คลิปนะครับไม่ได้มีอะไรแต่อยากสอดแนมให้น้องๆนะครับคนที่นะครับอยากรู้อยากเก็บออมนะครับลองเก็บดูนะครับเผื่อมันเป็นอนาคตเผื่อเป็นสิ่งจำเป็นนะฮะที่ต้องได้ใช้ก็แล้วกันนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องเลาะอีสานช่องน้องใหม่ด้วยแล้วกันนะฮะนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะฮะที่การรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พวกเราสองคนด้วยกันแล้วกันนะครับสวัสดีครับ